รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่าน กรุณามอบหมายให้ผมดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการประสานงานนะครับของคดีน้องแตงโม วันนี้เนี่ยในส่วนของ กระทรวงยุติธรรมเรา ได้รับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ ในเรื่องของการ ร้องขอให้มีการผ่าพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของการให้ นะครับเรื่อง ขอภาพถ่ายนะครับกับทางสถาบันนิติเวชวิทยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขอภาพที่มีการ ผ่าพิสูจน์ศพน้องแตงโมในครั้งแรกนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการ ให้มีการผ่าพิสูจน์ศพน้องอีกครั้งหนึ่งตามข้อเรียกร้อง นะครับซึ่งผมก็ได้ หารือแล้วก็บอกว่าในประเด็นที่สองนี้ ให้ทางทนายความนะครับทำเป็นหนังสือขึ้นมาในเรื่องของข้อสงสัยที่ คุณแม่ น้องแตงโมมีความสงสัยในประเด็นของการผ่าพิสูจน์ศพเนี่ยในเรื่องใดบ้างนะครับก็คร่าวๆก็ได้ยิน กับทางทนายที่นำภาพมาให้ผมดู นะครับในเรื่องของการผ่าพิสูจน์ซ้ำเนี่ย ว่าเช่นรอยไหม้บริเวณตรงช่วงหน้าอกด้านนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราก็คงจะต้องตรวจสอบหรือประเด็น เรื่องของ ฟันนะครับเมื่อวานนะครับก็เห็นว่ามีการแถลงข่าวแล้วว่าฟันยังอยู่ครบนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องตรวจสอบตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหรือศีรษะนะครับได้รับการแทกหรือไม่อย่างไรแล้วก็บาดแผลบริเวณต้นขานะครับที่ มีรอยลึก และกว้างตรวจเกี่ยวกับเรื่องของเลือดนะครับว่า มีสารใดตกค้างอยู่ในร่างกายบ้างนะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการที่ทาง สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะต้องมาไขข้อข้องใจในประเด็นดังกล่าว แต่ขอเน้นย้ำนะครับว่าเราจะดำเนินการตรวจพิสูจน์ตามคำขอของคุณแม่น้องแตงโมเป็นหลักนะครับ ส่วนในประเด็นอื่นเนี่ยทางกระทรวงเองเนี่ยเราก็ เราก็จะดูว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องหลักทางวิชาการก็จะตรวจนะครับ นั้นประเด็นในการที่จะตรวจเนี่ยเราไม่ได้ตรวจโดยพลการหรือไม่ได้ตรวจลำพัง นะครับเราจะมีเรื่องของการเชิญคณะกรรมการจากบุคคลภายนอกนะครับที่เป็นหน่วยงานของ ในระบบทางการแพทย์นะครับ มาอีกสามหน่วยงานเช่น โรงพยาบาลรามา โรงพยาบาลจุฬา แล้วก็ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ บวกกับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งจะมีแพทย์อยู่ประมาณสามท่านนะครับที่จะเข้าไปร่วมในการผ่าพิสูจน์ในครั้งนี้และเราก็จะต้องเชิญนะครับ คุณหมอที่ทำการผ่าพิสูจน์ศพครั้งแรกของ สถาบันนิติเวชวิทยาเข้ามาร่วมในการสังเกตการณ์ด้วย อีกครั้งเราก็ได้รับทราบจากทางทนายความว่าญาติ หรือคุณแม่น้องแตงโมมีความประสงค์อยากให้คุณหญิงหมอพรทิพย์ โรจนสุนันท์เข้ามาร่วมในการที่จะเป็นผู้ที่ ผ่าศพ ซึ่งผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่า คุณหญิงหมอพรทิพย์เกษียณอายุราชการไปไปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเชิญท่านมาในฐานะของผู้สังเกตการณ์ทางกระทรวงยุติธรรมก็จะให้ความเป็นธรรม นะครับ เราดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการผ่าพิสูจน์เนี่ยนะครับ เรา ไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งระหว่างองค์กรด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยึดเรื่องของมาตรฐานการผ่าพิสูจน์ในหลักการของทางนิติเวชเป็นหลัก ก็คือทำความจริงให้ปรากฏ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ กังวลต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะแรงกดดันใดๆก็ตามนะครับ ผมยืนยันว่า ผมในฐานะที่ท่านรัฐมนตรีท่านมอบหมายและผม ช่วยกำกับดูแลเรื่องนี้นะครับ ก็ยืนยันว่าผมไม่ ไม่กลัวและไม่สนใจ เรื่องที่จะเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้น ผมอยากทำในสิ่งที่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็ให้ความยุติธรรม หากพบว่ามีการกระทำความผิดหรือมีพิรุธใดๆ ผมยืนยันว่าผมจะมาบอกสื่อมวลชนเป็นคนแรก